ค่ะสวัสดีค่ะเด็กๆมาเจออาจารย์สภานะคะในหมวดภาษาค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องธงของประเทศอาเซียนทั้ง 10 ประเทศเลยค่ะ นะคะเราจะมาจับคู่ ธงและก็บัตรคำนะคะของอาเซียนค่ะเด็กๆเด็กๆเคยเรียนรู้มาแล้วทีละ3ประเทศใช่ไหมคะวันนี้เด็กๆจะได้เรียนรู้หมดเลยค่ะทั้ง10ประเทศนะคะ ธงของอาเซียนนะคะเด็กๆอันนี้คืออะไรคะ ธงรวมของอาเซียนนะคะเด็กๆค่ะเดี๋ยวเรามาจับคู่เลยนะคะธงแล้วก็บัตรคำค่ะ พร้อมยังคะ ค่ะเด็กๆมาเรียนรู้พร้อมกันเลยนะคะธงผืนแรกของเราเลยนะคะคือธงอะไรคะเด็กๆค่ะธงอาเซียนรวมกันไปเลยค่ะนะคะเพราะฉะนั้นเราจะใส่เอาไว้นะคะ ธงอาเซียนค่ะ เห็นไหมคะเด็กๆกลุ่มของอาเซียนนะคะเราก็ใส่ชื่อไว้เลยว่าธงของอาเซียนนะคะ ต่อไป อันนี้เป็นธงของประเทศอะไรคะเด็กๆค่ะอันนี้เป็นของประเทศเวียดนามค่ะ อ้าวธงของประเทศเวียดนามนะคะเด็กๆเวียดนาม อ้าว อันนี้เราต้องรู้เลยค่ะ <laughs> ธงของประเทศไทยค่ะเด็กๆนะคะธงไทยของเรานี่เองนะคะ ต่อไปอันนี้เป็นธงของ มาเลเซียถูกต้องเลยมาเลเซียนะคะ อ้าวอันนี้แดงน้ำเงินแดงขาวตรงกลางคือธงของประเทศ ค่ะลาวค่ะธงของประเทศลาวเลย เรามาดูฝั่งนี้บ้างเราได้แล้วนะคะ1 2 3 4ประเทศที่5คือประเทศอะไรคะเด็กๆดูซิ เด็กๆรู้จักแล้วนะคะธงของประเทศกัมพูชาค่ะ อ้าวกัมพูชานะคะ ต่อไป แถบสีน้ำเงินนะคะก็ขาวแล้วก็มีแดงมีพระอาทิตย์มีดาวด้วย คือธงของประเทศ ฟิลิปปินส์ถูกต้องเลยนะคะประเทศฟิลิปปินส์ค่ะ ต่อไปอันนี้มีสีขาวกับสีแดงนะคะ โอ้ อินโดนีเซียนี่เองนะคะอินโดนีเซีย อันนี้เราต้องรู้จักเลยค่ะนะคะมีคนที่เข้ามาในประเทศเรามากมายเลยคือธงของประเทศ พม่านะคะหรือเราเรียกว่าเบอร์มา พม่านะคะ อันนี้ก็แดงขาวเหมือนกันแต่มีอะไรคะ มีพระจันทร์และมีดาวอยู่นะคะ คือธงของประเทศสิงคโปร์ค่ะ อ้าว สิงคโปร์ ธงอันสุดท้ายเลย สีเหลือง ขาว ดำ เหลือง มีพระจันทร์ แล้วก็มีมือโอบอุ้มไว้ด้วย คือประเทศบรูไนค่ะ เด็กๆอ่านนะคะ อันที่หนึ่งคืออะไรคะ กลุ่มอาเซียนนะคะ ธงผืนที่สองก็คืออะไรคะ เวียดนาม เห็นไหมคะ ไทยนะคะ แล้วก็มาเลเซีย แล้วก็ลาวนะคะ แถวที่สองก็คืออะไรคะ กัมพูชา ฟิลิปปินส์นะคะ อินโดนีเซีย พม่า สิงคโปร์ แล้วก็บรูไนค่ะ เห็นไหมคะเด็กๆ เด็กๆรู้จักธงของอาเซียนทั้ง 10 ประเทศแล้วนะคะเด็กๆ ค่ะ เด็กๆลองไปดูนะคะ ว่าธงของอาเซียนแต่ละผืนเป็นอย่างไรบ้าง รูปร่างเด็กจำได้หรือยังนะคะเด็กๆ ค่ะ วันนี้เราจบนะคะ ธงของกลุ่มอาเซียนทั้ง 10 ประเทศเลยค่ะ ดูให้ชัดเจนเลยนะคะ ธงของประเทศอาเซียนทั้ง 10 ประเทศเลยค่ะ ค่ะวัตถุประสงค์ของการเรียนรู้นะคะ เพื่อให้เด็กทำไมคะ เรียนรู้ธงอาเซียนครบทั้ง 10 ประเทศเลยนะคะ ทั้งรูปร่างนะคะ ลักษณะของธง แล้วก็ชื่อของธงแต่ละประเทศนะคะเด็กๆ ครบเลยค่ะทั้ง 10 ประเทศนะคะ